ที่มาของกลุ่มร้านอาหารไทยเนาะค่ะ คือเราได้ทราบข่าวจากพัฒนาชุมชนอำเภอศรีวิไลว่ามีเงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้กู้ยืม ทางร้านของเราก็เลยยื่นขอกู้ยืมมา ได้รับเงินสนับสนุนคราวนั้น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หลังจากที่เราได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ เราก็ได้นำเงินไปซื้อเตาแก๊สเพิ่มมากขึ้นให้มันได้หลายหัวเนาะ เพื่อที่เราจะได้ทำทีละหลายๆอย่างพร้อมกัน แล้วก็ซื้อถาดสแตนเลสเพิ่มขึ้น เพื่อว่าจะมาใส่อาหาร เพราะว่าเราทำอาหารเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ซื้อถ้วยจานเพิ่ม ช้อนส้อมเพิ่ม บางทีมันก็เก่าเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ คูลเลอร์น้ำก็เปลี่ยนให้มันเป็นสแตนเลสนะคะ แล้วก็อีกเงินส่วนหนึ่งแล้วก็เก็บไว้ซื้อ วัสดุอาหารสดที่ทำแต่ละวัน ก็เอาไปพัฒนา ต่อยอดร้านจากเดิมที่เราขายแต่ข้าวแกงแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว เราก็มาขยายร้านทำได้หลายอย่างมากขึ้น ก็มีเพิ่มลูกชิ้นเข้ามาเพิ่มตอนเย็นก็จะทำแซนด์วิชเพิ่มเข้ามา ก็ทำให้ร้านของเรามี สินค้าหลายตัวมากขึ้น ส่วนเรื่องของรายได้นะคะ จากเดิมที่เราขายอยู่แล้ว เราก็ได้ระดับหนึ่ง แต่พอมากู้เงินไปเพิ่มต่อยอดร้าน พอมีสินค้าเพิ่มมากขึ้น แล้วก็สินค้าหลายอย่างมากขึ้น ก็ทำให้เรามีรายได้ในการขายต่อวันเพิ่มมากขึ้น เนื่องด้วยตอนนี้เป็นการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ทางร้านของเราปรับเปลี่ยนช่องทางการขาย นะคะ เพราะว่าจะไม่เน้นให้ทานที่ร้าน คือซื้อใส่ถุงกลับบ้านไปทานที่บ้าน เพิ่มช่องทางการขายทางเฟซทางไลน์ แล้วก็ ขายในกลุ่มของอาหารอร่อยศรีวิไลบ้าง ในกลุ่มไลน์ของโรงพยาบาลบ้าง ถ้ามีลูกค้าสั่งเข้ามา เราก็ไปส่งให้ถึงที่บริการถึงที่เลย ก็ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ให้โอกาส เราได้มากู้ยืมเงิน ที่มีดอกเบี้ยต่ำเพื่อไปขยายร้านเพื่อไปปรับปรุงร้าน ให้ได้ผลิตสินค้าได้มากขึ้นนะคะก็คือ อพอเราได้เงินตรงนี้มาก็ทำให้เราได้ทำอะไรได้หลายอย่างมากขึ้น รายได้ก็เพิ่มมากขึ้นจากเดิม แล้วก็พอเรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นรายได้ผลกำไรส่วนหนึ่งเราก็ได้เอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เช่นค่าน้ำค่าไฟเนาะเราก็ทำให้เราพึ่งพาตัวเองได้ทำให้ครอบครัวเราแข็งแรงเข้มแข็งมากขึ้น นะก็ขอขอบคุณมากค่ะ